ห้า อาการนาฬิกาที่ต้องส่งเข้าศูนย์ซ่อมทันที ถ้าเก็บนานจะพังเพิ่มเสียค่าอะไหล่บานปลาย เดี๋ยววันนี้เรามาสอบถามช่างกันดูนะคะว่า ห้า อาการนาฬิกานั้นมีอะไรบ้าง ช่างวิวัฒน์คะ ห้าอย่างนั้นมีอะไรบ้างอะคะ
ครับมะยมฝืดเดินหยุดตกกระแทกกระจกแตกกระจกขึ้นฝ้าครับ
อันไหนที่มันรุนแรงที่สุดเลยคะที่ต้องรีบเข้ามาทำทันทีไม่งั้นจะบานปลายอย่างที่สุด
ก็เป็นตัวกระจกขึ้นฝ้าครับทีนี้จะเป็นเรื่องของความชื้นครับ
ความชื้นจะสร้างอันตรายให้กับนาฬิกามากที่สุดใช่ไหมคะศูนย์ซ่อมนาฬิกาแมกนาโนราชพฤกษ์พร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านอยู่นะคะ add ไลน์เป็นเพื่อนกับช่างนาฬิกาของเรา at Magnano ทุกโซเชียลมีเดีย search คำว่า Magnano Service ได้เลยค่ะ